โอเค สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้กลับมากับ อาร์ ซี สายปั่นอีกแล้วนะครับ อพอดีผมได้ตัวโครงใหม่ล่าสุดที่ Tamiya ออกมาเลยนะครับ ก็คือตัว ที เอ ศูนย์ เจ็ด MSX นะครับ เป็นโครงตัวล่าสุดนะครับของ Tamiya นะครับ ออกปีนี้นะครับ โครงตัวนี้นะครับ ราคามือหนึ่งค่อนข้างแพงมากๆนะครับ ราคาเต็มนะ ราคาแพงกว่า ที อาร์ เอฟ สี่สองศูนย์ อีกนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาหน้าช็อป Tamiya นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ไอตัว สองหมื่นแปดพัน เนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้ผมเพิ่งประกอบเสร็จ สดๆร้อนๆเลยนะครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น plate คาร์บอนนะครับ เป็น plate คาร์บอนนะครับ แล้วก็รถ ที เอ เนี่ยก็จะเป็นรถสายพานเดี่ยวนะครับ ที เอ ศูนย์ เจ็ด เนี่ยตั้งแต่ตัวโครงที่เป็นพลาสติกละจะเป็นสายพานเดี่ยวนะครับ ใช้ชุดลูกรอกแบบนี้นะครับ แต่ชุดลูกรอกตัวนี้นะครับจะไม่มีขายแยกนะครับ เขาก็จะเป็นสำหรับตัวโครงตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ และทุกอย่างเป็น lightweight นะครับ รวมถึงตัวลูกรอกตามตรงนี้จะเป็น lightweight ทั้งหมดนะครับ ลูกปืนที่ให้นะครับเป็นลูกปืนเซรามิกทั้งคัน นะครับ ลูกปืนเซรามิกลูกหนึ่งแพงไหมนะครับ ถ้าซื้อแยกลูกหนึ่งประมาณ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งลูก นะครับ อันนี้ให้ทั้งคันเลยนะครับ ให้ทุกชิ้นนะครับ ทั้งคันเป็นเซรามิก นะครับ รวมถึงด้านบนนี่ก็เป็นด้วยนะ นะครับ สเปอร์นะครับ เป็นศูนย์ขนาด ศูนย์จุดสี่ นะครับ ให้มาสองตัวก็คือขนาด เก้าสิบหก และ หนึ่งร้อยห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้า ฟันกับ เก้าสิบหก ฟันนะครับ พูเล่นะครับ ด้านหลังเป็น diff น้ำมันนะครับ สามสิบเจ็ด ที นะครับ ส่วนด้านหน้าเป็น spool พลาสติกนะครับ อ่า ด้านหน้าเป็น spool พลาสติกนะครับ ส่วนสายพานนะครับ ยังเป็นสายพานธรรมดาอยู่ ไม่ใช่สายพานตัว lightweight นะครับ สายพาน lightweight จะเป็นสีขาว ของ Tamiya ที่เป็นตัวแต่งนะครับ แล้วก็นะครับ ชุดปีกนกนะครับ สังเกตได้ว่าชุดปีกนก จะเป็นปีกนกตัวเดียวกับ สี่สองศูนย์ นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ปีกนกตัวเดียวกับ สี่สองศูนย์ นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้คาร์บอนทั้งคันเลยนะครับ ไอตัวชุดจับขาบูเล่ด้านหน้าเนี่ย เหมือนผมเห็นขายแยกร้านอาตู่ขายอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งชุดนะครับ สองพันห้าร้อย ต่อหนึ่งชุด เนี่ยชุดหนึ่งเนี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ย แล้วก็ในอีก สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับ ต่อหนึ่งชุดนะ ไม่รวมอย่างอื่นนะครับ โช้คนะครับที่ให้มาเป็น Super Short Big Ball นะครับ เป็นฉูหูโช้คใหม่เลยด้วยขนาด ห้าจุดแปด มิลนะครับ ให้หูบอลแยกมาเหมือนรถโปรเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวปีกนก สี่สองศูนย์ เนี่ย ตรงนี้จะไปซื้อแต่งเพิ่มได้ชุดปรับองศา ตัวจุดยึดล่างนะครับ อ่า โอเคนะครับ ดุมมารูให้มาเป็น สี่ มิลนะครับ แล้วก็ชุด กระดูกหมาหน้าละข้างหน้าเนี่ยจะเป็น U สามท่อน นะครับ เป็น lightweight ทั้งหมดนะครับ สังเกตว่า U ตรงนี้ด้วยตัว เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็น lightweight ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แขนลิงก์นะครับ แขนลิงก์ตรงนี้สามารถปรับองศาได้ให้มาสองสองตัว นะครับ ให้มาสองตัวเลยนะครับ เอ่อ มันจะเป็น แปด องศากับ แปดจุดห้า นะครับ แต่ว่าในคู่มือเนี่ยให้ใส่ แปดจุดศูนย์ นะครับ เป็น แปด องศานะ นะครับ แล้วก็ ชุดวางแบตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาเป็นคาร์บอนล็อกแบตนะครับ หมุนได้ คลายน็อตออกมาก็หมุนเอานะครับ แล้วก็จะมีตัว เอ่อ ตัวนี้ฮะ ตัวกันกันโครงหน้านะครับ อ่า กันโครงหน้าให้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็น U สองท่อน นะครับ ตรงนี้อ่าสังเกตได้ว่าเป็น U สองท่อนนะครับ แต่ว่าตัวแกนเนี่ยเป็น lightweight นะครับ U สองท่อน lightweight นะครับ ด้านหลังเป็นลูกบอลเอ่อเป็นตัว diff นะครับ สามสิบเจ็ด ที นะครับ ของ สี่สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ ลูกปืนละนะครับ ตัวเวลาทำให้ ตัว กันโคลงทำงานเนี่ย ตัวจุดหมุนตรงนี้จะเป็นลูกปืนทั้งหมดนะครับ ให้สปริงเป็นขดเขียวมานะครับ ขด สิบสี่ มิลนะครับ เป็น super short นะครับ แกนทองนะครับ ซื้อแยกก็ลองดูราคาแพงมากนะครับ แล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมถามอาตู่ อาร์ ซี เอส มา แกบอกว่าชุด Tower Choke ตรงนี้นะครับ ไม่มีขายแยกนะครับ สามารถใช้ร่วมกับ ที ที ศูนย์สอง ได้ตัวรูเจาะตรงนี้ครับ ระยะเท่า ที ที ศูนย์สอง ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็จะเป็นตัวรูของรถโปร Tamiya ทั่วไป นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ชุดหมอนนะครับ ด้านหน้านะครับ หมอนให้รหัส E มานะครับ ส่วนด้านหลัง E เหมือนกันนะครับ หมอนด้านหน้านะครับ ก็จะมีชุดหน้ากับชุดหลังนะครับ ปรับองศา camber เอ camber ได้นะครับ toe in toe out ปรับได้ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ชุดหลังละ หมอนด้านหลังจะเป็น A นะครับ รหัส A นะครับ ส่วนด้านหลังตัวหมอนใหญ่จะเป็นรหัส E นะครับ เพลทค้ำตรงนี้นะครับ เนื่องจากเขาเป็นรถสายพานนะครับ เวลาแรงขับมอเตอร์นะครับ ขับพูเล่ตรงนี้ มันจะแรงมาก ถ้าเป็นรถธรรมดา โครงมันจะพับขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าหลังจะพับเข้าหากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวดามนะครับ ตัวดามตัวนี้นะครับ มีสองระยะเหมือนกันนะครับ มีสองระยะเหมือนกันนะครับ โครง ที เอ ศูนย์ เจ็ด ตัวที่เป็นโครงพลาสติกเนี่ย จะวางมอเตอร์ได้ประมาณ สาม แบบนะครับ สาม position นะครับ ตัวท้ายนะครับ แล้วก็มีกลาง แล้วก็มี ตัวกลาง body frame เลยนะครับ ส่วนของตัว MSX เนี่ยจะวางได้ สอง จุดนะครับ ก็คือตัวนี้คือจุดหลังนะครับ แล้วก็จะมีจุดกลางของ เอ่อรถเลยนะครับ ตัวดามก็จะมีมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับ จะต้องเปลี่ยนตัวดาม นะครับ อ่า แบบนี้เป็นต้น ตัวดามระยะมันจะยาวไม่เท่ากัน นะครับ ถ้าใครวางมอเตอร์จุดไหนนะครับ ก็ดามรถเอานะครับ ไขควงดามเอา นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีพิเศษมาอีกหนึ่งตัวนะครับ มี Tower Choke มาให้อีกชุดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะใส่โช้คยาวไม่ถนัดโช้คสั้นที่เป็น Super Shock มีมาให้ในกล่องเลยนะครับ อันนี้ซื้อแยกด้านหน้าก็จะประมาณ เจ็ดร้อย นะครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ตัวนี้มี plate อลูมิเนียมให้ด้วย นี่ plate อลูมิเนียมนะครับ เท่ากับเป็นรถที่มีสอง plate นะครับ นี่แบบนี้เป็นต้น ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่ได้แกะออกมา เป็น plate อลูมิเนียม plate อลูมิเนียม Tamiya เบิกใหม่แพงมากครับ ประมาณ สามถึงสี่พัน อ่ะ เท่าที่เคยเห็นของพวก สี่สองศูนย์ นะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวหมุนให้ดูรวมๆอีกสักที นะครับ เพิ่งประกอบเสร็จ สดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยฮะ แล้วก็จับถ่ายคลิปเลย นะครับ อ่า ผมเข้าใจว่าของ เอ็ม เอส ตัวที่เป็น ที เอ ศูนย์ เจ็ด เอ็ม เอส ธรรมดาตัวดามตรงนี้จะไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวดามตรงนี้จะเข้าใจว่าจะเป็นตะเกียบคู่ไปอย่างนี้ เท่าที่เคยเห็นนะครับ แต่ว่านี่เป็นดามเดี่ยว เพราะฉะนั้นเบานะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถตั้งระยะแบตได้ก็ใช้ น็อต spacer หมุนเอา ขันเอา ตั้งระยะแบตในการวางแบตได้นะครับ อ่า ดูแจ่มๆเลย ฟ้าทั้งคันนะครับ ฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ชิ้นส่วนพลาสติกนับชิ้นได้เลยก็คือพวกแค่ปีกนกเท่านั้น และปีกนกเป็น reinforce แล้วนะครับ ปีกนก เป็นพลาสติก reinforce รวมถึงตัว turnbuckle ทั้งหลายเป็น reinforce ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแข็งป๋องเลย นะครับ โอเค น่าจะใช้ได้เลยครับ น่าจะใช้ได้จริงๆนะ ดูจากโครงรถนะครับ มันจะอาจจะ อาจจะไม่ได้เท่า สี่สองศูนย์ นะ เพราะว่า สี่สองศูนย์ เนี่ย รู้สึกว่าชุดส่งกำลังอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ผมไม่เคยเล่นนะ สี่สองศูนย์ แจ้งก่อนนะครับ ผมไม่เคยเล่น เคยเห็นอย่างเดียวนะครับ ชุดส่งกำลังจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมีพูเล่ขับนี้ ใช้สายพานสองเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดด้านหน้าเนี่ยเป็นชุดปีกนก สี่สองศูนย์ เลย ซื้อแยกนี่เกือบ พันหกร้อย แล้วมั้ง ชุดปีกนกอย่างเดียวเนี่ย แล้วก็ไอ้พวกชุดหมอนเนี่ยครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาท หน้าหลังก็ สองพัน เท่าที่เคยดูราคามานะ นะครับ ประมาณนี้ จำๆเลย อ่า ดูเพจได้ จำๆเลย แล้วก็นะครับ กันชน ไอตัวฟองน้ำกันชนเนี่ย เข้าใจว่ายังไม่มีขาย ไม่รู้ว่าเหมือน สี่สองศูนย์ ไหม แต่ว่าเข้าใจว่ายังน่าจะยังไม่มีขาย แยกออกมานะครับ สวยจริงๆครับ สวย ถ้าใครซื้อไปสะสมนะครับ แนะนำ สวยจริงๆ ซื้อไปสะสมวางสวยๆในตู้โชว์ ถ้าใครมีงบประมาณที่จะสามารถซื้อไปตั้งโชว์ได้นะครับ โอเค วันนี้หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ